สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องแอ้มชลธิชา เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องเดือนเพ็ญ ชาแนล สำหรับเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศทุ่งนาสีทอง ลมพัดรวงข้าว ใกล้เกี่ยวข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ส่วนที่บ้านเดือนเพ็ญก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ลมก็แรง เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักค่ะ จากกระแสความดังความปังของน้องแอ้มชลธิชา แชมป์ดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบเอ็ด สมัย สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปีจากอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีผลงานชิ้นแรก คำสัญญาที่ชานุมาน จากปลายปากกาของอาจารย์สลา แค่วันเดียว หนึ่งวัน หนึ่งล้านวิวสำหรับน้องแอ้มชลธิชา กับผลงานคำสัญญาที่ชานุมาน จากค่ายซองเดอร์ซึ่งเป็นของลูกของอาจารย์สลาคุณวุฒิค่ะ และต่อมาก็กลายเป็นเพลงที่ฮิตติดชาร์ตภายในอาทิตย์แรก จากกระแสความดังของน้องแอ้มชลธิชา ทำให้น้องแอ้มมีงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้และก็คืนนี้ สำหรับน้องแอ้มชลธิชา คืนนี้ก็จะมีงานที่อำนาจเจริญ เป็นงานดนตรีในสวน สวนมิ่งเมืองอำนาจเจริญ น้องแอ้มก็จะขึ้นเวทีตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ประมาณ ห้าโมงเย็นจ้ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอ้มก็ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องแอ้มเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆนะคะ ส่วนแอดมินก็จะพยายามติดตามข่าวเอามาให้ เอฟ ซี ดู ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ